Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่ครูจะมาสอนเกี่ยวกับ Unit วัน The Great Outdoor นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่หนึ่งเกี่ยวกับการเรียนคำศัพท์นะคะ นักเรียนลองไปทบทวนบ้างหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครนะคะเรียนออนไลน์สดกับครูนะคะ ครูจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะกว่านี้นะคะ เพื่อเป็นการฝึกการเรียนรู้คำศัพท์ที่ทำให้นักเรียนสามารถจำคำศัพท์ได้ในระยะยาวนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนคนที่ไม่สามารถเรียนออนไลน์สดได้นะคะ ให้มาเรียนรู้ตามหลังเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องหมั่นทบทวนคำศัพท์อยู่บ่อยๆนะคะ ถ้านักเรียนท่องศัพท์ได้ก็จะดีมากสำหรับตัวนักเรียนเองนะคะ ทีนี้คลิปนี้นะคะก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปคำศัพท์ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะว่า นักเรียนจำได้ไหมว่าคำศัพท์ที่เราเรียนกันมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ อ่าแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดเลยค่ะ เตรียมสมุดนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอปากกาผิดยางลบให้พร้อมนะคะ แล้วเราก็เขียนวันที่แล้วเราก็มาจด อ่า learning outcome ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปที่สองนี้นะคะ learning outcome เขาบอกว่า students are able to ask and answer the questions about outdoor activities เมื่อจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถถามและตอบคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งได้นะคะ ซึ่งการถามตอบเกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งเราจะสามารถถามได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ อ้าว ไปดูทบทวนคำศัพท์ก่อนเลย อ่า นักเรียนจำได้ไหมคะ คำศัพท์แต่ละคำอ่านว่าอะไร อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านตาม อ่านตามคลิปนะคะ
Let's learn. A. Learn the words. Number one.
A mitt.
Number two.
A bat.
Number three.
A skateboard.
Number four.
A helmet.
Number five.
A tennis ball.
Number six.
A tennis racket.
Number seven.
A fishing rod.
Number eight.
A bucket.
อืมนะคะ จบแล้วค่ะนักเรียนนะโอเคนะคะ ทีนี้ไปดูสไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของ let's learn นะคะ let's learn the conversation นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างประโยคกันนะคะ อย่างที่ครูเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการถามตอบนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้ง เราจะสามารถถามตอบได้อย่างไร มาดูกันเลยค่ะนะก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมาฟังคลิปก่อนนะคะ
B. Ask and answer.
What are you going to do?
I'm going to go skateboarding. I have a skateboard and a helmet.
Number one.
อืม เห็นไหมคะ
What are you going to do?
จบ แล้ว
I'm going to go skateboarding. I have a skateboard and a helmet.
Number two.
What are you going to do?
อืม อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะที่เขาถามนะคะ นักเรียนมาดู อ่า ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ตรงนี้เป็นคำถามค่ะ เขาถามว่า what what are you going to do? What are you going to do? นะคะ What are you going to do? แปลว่าอะไรนะคะ แปลหาประธานก่อนเลยนะคะ ประธานคือคุณนะคะ Are you going to do going to นะคะ แปลว่าจะนะคะ do แปลว่าทำ what อะไรนะคะ ประโยคคำถามนี้เขาถามว่าคุณกำลังจะทำอะไรนะคะ คนตอบเขาตอบว่ามาดูหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งคือคนนี้นะคะ คนเนี่ย คนตัวดำๆ แล้วก็ใส่หมวกสีเหลืองนะคะ แล้วก็ถือสเก็ตบอร์ดนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเขาทำอะไรนะคะ เขาบอกว่า I'm going to go skateboarding. I'm going to go skateboarding นะคะ อีกประโยคนึงค่ะ เขาบอกว่า I have a skateboard and a helmet. I have a skateboard and a helmet. ฉันเนี่ยมีสเก็ตบอร์ดแล้วก็มีหมวกกันน็อกนะคะอืมอันนี้เป็นตัวอย่างคลิปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเรียนเรื่องการถามตอบนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยค่ะ Let's do it the conversation นะคะ เป็นอย่างไรอ่ะนะคะ เหมือนเดิมค่ะ Let's chant.
โอเค อ่ะมาดูตรง let's practice ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียนลองดูนะ ในรูปนะคะ ในรูปนักเรียนเห็นอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีเด็กๆเนี่ยเขากำลังจะไปเล่นอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เขากำลังจะไปเล่นเบสบอลนะคะ อ่ะเขากำลังจะไปเล่นเบสบอล ทีนี้นักเรียนลองมาถามคำถามก่อน ในการถามคำถามนะคะ นักเรียนดูนะ เขาถามว่า what นะตรง e ตรงตรงนี้นะคะ s ตรงนี้ย่อมาจาก is นะคะนักเรียน What's he going to do อีกครั้งนะคะ What's he going to do นะคะเขาเนี่ยผู้ชายคนที่อยู่ในรูปเนี่ยค่ะ คนนี้นะคะกำลังจะทำอะไรนะคะ ทีนี้นักเรียนดูสีชมพูนะ เมื่อเขาถามด้วย he ก็ต้องตอบ he นะคะ แล้วก็ he ต้องตามด้วย is นะคะ แต่เขาย่อเป็น apostrophe s นะคะ ก็เป็น he's มี going to ก็ต้องตอบเลยคะ เห็นไหมคะ มี he ตอบ he apostrophe s ตอบ s going to ก็ต้องใส่ going to นะคะ do คือทำ ทำอะไรอ่ะ ตอบเลยค่ะ ไปเล่นเบสบอลใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ Play baseball นะคะ He's going to play baseball เขากำลังจะไปเล่นเบสบอล เห็นไหมคะ เราจะแปลตามตัวเลย He ก็เขา is going to จะกำลังจะ play แปลว่าเล่น baseball ก็คือ baseball นะคะ He's going to play baseball เขากำลังจะไปเล่นเบสบอล อีกประโยคนึงค่ะ He เห็นไหมคะ ประธานคือคนเดียวกันคือ he has แปลว่ามีนะคะ has ตัวนี้จะใช้กับ he ประธานเอกพจน์นะคะ He has เขามี มีอะไรคะ อุปกรณ์ที่เขาจะไปเล่นก็คือมี a bat เห็นไหมคะ a bat ก็คืออะไร ไม้เทนนิสนะคะ คือตรงนี้ and a mitt and a mitt และ and แปลว่าและนะคะ a mitt แปลว่าถุงมือนะอุปกรณ์ที่เขาจะไปเล่นเบสบอลก็มี a bat นะคะ คือไม้เบสบอล แล้วก็ a mitt ก็คือถุงมือ เห็นไหมคะ ง่ายไหมเอ่ย อ่า ไปดูข้อต่อไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมจดลงสมุดตัวเองด้วยนะคะ อ่า หน้านี้จดลงสมุดได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเขาถามถามอะไร What's he going to do อีกครั้งนะคะ What's he going to do เขากำลังจะทำอะไร อ้าว คนแรกเมื่อกี้นี้เราตอบแล้วใช่ไหม เราลองมาตอบพร้อมกันนะคะ ถาม he ก็ต้องตอบ he ถูกไหมคะ uh, he ใช้กับ is นะคะ แล้วก็ going to play baseball เขากำลังจะเล่นเบสบอล He has a bat and a mitt. เขามีไม้ตีและถุงมือเบสบอลนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สองบ้าง จากรูปภาพค่ะนักเรียน นักเรียนทายซิว่าเขาจะไปทำอะไรคะ เขาจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดถูกต้องนะคะ ซึ่งนักเรียนก็เห็นแล้วเขาจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่เขาใช้มีอะไรบ้างคะ มีอันนี้อะไรเอ่ย มีสเก็ตบอร์ดถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องสวมอะไรด้วย สวมหมวกกันน็อกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาถามคำถามสิคะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะจะทำอะไรนะมาดูค่ะ ขึ้นต้นเหมือนกันเลย ขึ้นต้นคำว่า what นะคะ what ประธานต้องเป็น she นะคะ ประธานต้องเป็น she เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาในรูปเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะใช้ she ส่วนผู้ชายจะใช้ he นะคะ What's she going to do? What's she going to do? นักเรียนถามพร้อมกันค่ะ What's she going to do? อ่าเวลาตอบนะคะ อย่างที่ครูบอกว่า เขาถาม he ตอบ he ตรงนี้ถามด้วย she นักเรียนก็ต้องตอบ she นะคะ ซึ่ง she เป็นผู้หญิงคนเดียว เป็นเอกพจน์คนเดียวก็ต้องใช้ is นะคะ ซึ่งตรงนี้ย่อคำย่อของ is ก็เป็น apostrophe s นะคะ เราจะอ่านรวมกันเป็น she's นะคะ เติม s ไปได้เลย She's going to go skateboarding. She's going to go skateboarding นะคะหลอนคือผู้หญิงคนนี้กำลังจะไปเล่น skateboarding นะคะ ทีนี้มาบอกว่าหล่อนมีอะไรบ้างนะคะ ถาม she ตอบ she นะคะ she มี มีก็คือ has นะคะ has นักเรียนออกเสียงให้ถูกนะคะ She has a she has a skateboard and a helmet. She has a skateboard and a helmet. ได้ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ลองมาฝึกกันใหม่นะคะ ลองฝึกค่ะ ลองฝึกเรื่อยๆนะคะ อ่ะ มาดูข้อนี้ อ่ะ ดูจากรูปภาพ เห็นไหมคะ ดูจากรูปภาพ เขาจะไปทำอะไรนะข้อนี้ เขากำลังจะไปเล่นเบสบอลถูกไหมคะอ้าวมาถามคำถามกันนะคะเราต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า what นะคะ what อืม what นะคะตรงนี้ก็ย่อมาจาก what is นั่นเองอย่าลืมนะคะเราเรียกย่อๆว่า what's นะคะ
ตัวเลือกหนึ่งที่ฉันเจอคือ นี่ใช่
ต่อไปค่ะ ทีนี้ใส่ประธาน นักเรียนคนที่ถือไม้เบสบอลเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย อ่าเป็นผู้ชายต้องใช้ประธานสรรพนามอะไรคะ อ่าใช้ he นะคะอ่า คำถามก็ง่ายมากเลยนักเรียนลองอ่านข้อนี้สิคะ โอเค What's he going to do เก่งมากค่ะ เวลาตอบค่ะนักเรียนถามด้วย he นักเรียนก็ต้องตอบ he's นะคะ He's going to เขากำลังจะทำอะไรเอ่ย เล่นเบสบอลใช่ไหม เล่นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า play ถูกไหมคะ อืม อ่า play แล้วก็ baseball play baseball นะคะ อีกประโยคนึงค่ะที่เราจะบอกว่าเขามีอุปกรณ์อะไรนะคะ เขาถามด้วย he แล้วก็ต้องตอบด้วย he has ตรงนี้ has แปลว่ามีนะคะ เขามีมีอะไรบ้าง มาดูอุปกรณ์ที่มือเขาค่ะลูก มีอะไรคะ อ่า a bat and a mitt. He has a bat and a mitt อ่านักเรียนลองพูดสิคะ เก่งมากค่ะ อ่า นักเรียนลองมาถามข้อนี้สิคะ เราจะถามว่าอะไรดี จากรูปภาพค่ะ นักเรียน เป็นผู้หญิงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นประธานที่เราจะเอามาใส่ในข้อนี้คืออะไรเอ่ย She ถูกต้องค่ะนะคะ คำถามข้อนี้ก็เลยถามว่า นักเรียนลองถามเองสิคะ โอเค What's she going to do นะคะ เวลาตอบก็เช่นเดียวกันค่ะ ถาม she ก็ต้องตอบ she's นักเรียนอย่าลืม apostrophe s ด้วยนะ She's going to อันนี้เล่นไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ ต้องใช้คำว่า go skateboarding go skateboarding She's going to go skateboarding นักเรียนอ่านตามครูนะคะ She's going to go skateboarding อ่า ต่อไปค่ะ ประโยคที่สองค่ะ เราจะบอกว่าหล่อนมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการเล่นนะคะ เราจะบอกว่า she has a helmet and a skateboard. She has a helmet and skateboard นะคะ อ่า เหมือนจอมันตกนะ เดี๋ยวครูปรับนิดนึง อ่ะ โอเค อ่ะ นักเรียนเห็นแล้ว อืม ค่ะ ต่อไปค่ะ อืม ภาพนี้นะคะ ภาพนี้คืออะไรเอ่ย เป็นเด็กผู้ชายกำลังจะไป ตกปลา ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนคำถามค่ะ นักเรียนจะถามว่าอะไรเอ่ย What he going to do อ่ะนักเรียนถามตามครูนะคะ What's he going to do โอเค เก่งมากค่ะ ทีนี้เวลาตอบค่ะ อย่างที่ครูบอกว่าเราถามด้วย he เราก็ต้องตอบ He's going to go fishing. He's going to go fishing นะคะ แล้วเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ He has a fishing rod and a bucket. He has a fishing rod and a bucket นะคะ ต่อไปค่ะ ในรูปภาพนี้นะคะอ่าเป็นรูปผู้หญิงถูกไหมคะอ่าจะไปไหนคะ ไปเล่นเทนนิสอ่าทีนี้เรามาถามคำถามกันนะคะ What's she's going to do? What's she going to do? ตอบค่ะ She's going to play tennis. She's going to play tennis. อ่าประโยคต่อไปค่ะ บอกว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ She has อะไรคะในมือเขา A tennis ball and tennis racket อันนี้ยาวหน่อยนะคะนักเรียน She has a tennis ball and tennis racket นะคะเราอันนี้นะคะเป็นการฝึกทบทวนนะคะ อันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าใครเรียนออนไลน์กับครูออนออนไลน์หมายถึงการเรียนสดนะคะ ครูไม่ได้ไปเร็วขนาดนี้นะคะ ซึ่งแต่ละเฟรมที่ครูทำไว้เนี่ยครูทำไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยครูเนี่ยมาอัดคลิปใหม่เพื่อเป็นการสอนนักเรียนสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเวลาเรียนสดแล้วมาเรียนย้อนหลังนะคะ อันนี้นักเรียนก็ อเอ่ออย่างที่บอกว่าครูก็จะเป็นการฝึกซ้ำๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยจำโครงสร้างของประโยคแล้วก็คำศัพท์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนการฝึกการสนทนานะคะ ถ้าอยู่ในห้องการเรียนออนไลน์สดเนี่ยนักเรียนก็จะได้ฝึกกับเพื่อนถามตอบกับเพื่อนนะคะ แต่ว่านักเรียนเรียนย้อนหลังอันนี้ก็นักเรียนก็พยายามฝึกกับตัวเองก็แล้วกันนะคะอ่ะมาดูค่ะ อ่านักเรียนมาดูนะคะอ่าอีกครั้งนะคะนักเรียนเรามาฝึกถามตอบกันนะคะนักเรียนลองทายซิว่าถ้าเราจะถามว่าเขากำลังจะไปทำอะไรนะคะนักเรียนจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่าเราจะถามเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าคือนะคะ What is he going to do? What is he going to do? เวลาตอบค่ะครูบอกว่าถาม he ก็ตอบด้วย he ถูกไหมคะ He's apostrophe s going to ทำอะไรคะ play baseball นะคะ ต่อไปค่ะ บอกว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้าง He ต่อไปอะไรคะ has a bat and a mitt พอได้ไหมคะ ข้อต่อไปเลยนะลูก ข้อที่สองค่ะ ลองมาถามคำถามดูนะ คำถามถามว่าอะไรคะ What is she going to do? What is she going to do? นักเรียนออกเสียงตามด้วยนะนะคะ แล้วก็อ่านตามด้วยนะคะ นักเรียนจะได้ถามได้แล้วก็ตอบได้นะคะอ่ะ She's apostrophe s she's going to ทำอะไรคะลูก Go skateboarding. She's going to go skateboarding นะคะอ่ะต่อไปค่ะประโยคต่อไปบอกว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างเราจะพูดว่า She has อุ้ย เดี๋ยวนะคะ A skateboard and a helmet. She has a skateboard and a helmet นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนลองถามคำถามซิ ถามได้ไหมเอ่ย ข้อนี้นะคะเราจะถามว่า What is he going to do? What is he going to do? เขากำลังจะทำอะไร ตอบค่ะลูก ถาม he ก็ต้องตอบ he เห็นไหมคะ He's going to go fishing. He's going to go fishing.
ต่อไปค่ะ บอกว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้าง จะบอกว่าอะไรคะ He has a fishing rod คือเบ็ดตกปลานะคะ and และ a bucket. He has a fishing rod and a bucket นะคะ มีเบ็ดตกปลาแล้วก็ถังนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ จากภาพนี้นะคะ นักเรียนอย่างที่เรารู้กันว่าเขากำลังจะไปเล่นเทนนิส นักเรียนถามถามว่าอะไรคะ What is she going to do? What is she going to do? นะคะ เวลาตอบค่ะ ถาม she ก็ต้องตอบ she ถาม is ก็ตอบ is นะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ครูบอกว่าย่อเป็น apostrophe s นะคะ She's going to play tennis. She's going to play tennis นะคะ หล่อนกำลังจะไปเล่นเทนนิส หล่อนมีอะไรไปบ้างคะ She has a tennis ball and a tennis racket. She has a tennis ball and a tennis racket. โอเคนะคะ อ่า ทีนี้เรานะคะ เรียนเรื่องของการถามและตอบเกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้ประโยค What's he or she going to do? เอ่อ เขาแล้วเขาหรือผู้หญิงหรือผู้หญิงคนนั้นกำลังจะทำอะไรนะคะนะแล้วก็ถามและตอบได้ แล้วก็การบอกว่าการที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนั้นๆ เรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราก็จะตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ฝึกการถามตอบเยอะๆนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้สามารถถามตอบเกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งได้นะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำ exercise ในใบงานที่ครูให้นะคะ ให้นักเรียนเอาใบงานที่ครูให้ขึ้นมาเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ในใบงานที่ครูได้ให้นักเรียนไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำไว้อ่ะโอเค เมื่อกี้แสงสะท้อนแล้วนะคะอ่ามาดูนะคะ ในใบงานนี้นะคะ ใบงานที่หกนักเรียนเห็นไหมเอ่ยครูขยายให้นะเห็นใช่ไหมนะคะ ซึ่งใบงานที่หกนี้นะคะ นักเรียนดูนะ เขาบอกว่า complete the conversations by using the given uh, pictures นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำประโยคให้สมบูรณ์ โดยในใบงานนี้นะคะ ครูก็ได้ถามคำถามมาให้แล้ว แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อแรก What is she going to do นะคะ นักเรียนก็ตอบนะคะ เหมือนที่เราฝึกกันเมื่อกี้นี้นะคะ ถาม she ตอบ she ถาม he ตอบ he นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ไปดู อ่า แบบฝึกหัดต่อไป อืม ต่อไปค่ะ worksheet ที่เจ็ดนะคะ worksheet ที่เจ็ดก็เช่นเดียวกันนะคะ ครูให้รูปภาพมานะคะ ครูให้รูปภาพมา แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย เติม ใน บทสนทนาให้สมบูรณ์นะคะอ่ะนักเรียนดูนะ ในรูปภาพมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมเอ่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ให้คำถามนักเรียนมาแล้วเช่นเดียวกัน What is she going to do นะคะ นักเรียนก็ตอบเลยค่ะ She's going to อะไรคะ ข้อที่หนึ่ง go skateboarding ถูกไหมคะ ถ้าเรียนจำไม่ได้ให้กลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ ที่เราฝึกกันเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ประโยคที่สองบรรทัดที่สองนะคะ ให้บอกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ซึ่งในข้อที่หนึ่งเนี่ยหมายเลขหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชายที่ใส่หมวกกันน็อกสีเหลืองเนี่ยนะคะ เขาถืออะไรมานะ ถือ สเก็ตบอร์ด แล้วก็มี helmet ถูกไหมคะอ้าวเดี๋ยวไปไหนละเดี๋ยวอ่ะ นะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบ โอ้จริงๆ ต้องเป็นอะไรคะ เป็น he เนาะอืมต้องเป็น he นะคะ ไม่ใช่ she อ่ะ เป็น he's going to go skateboard he has a helmet and a skateboard นะคะ นักเรียนก็ตอบไป ตามที่เราได้เรียนกันมา ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นะคะ ครูก็แนะนำให้นักเรียนย้อนกลับไปที่ต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะตอบข้อนี้ว่าอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูใบงานที่แปดนะคะ ใบงานสุดท้ายของเรา ตรงนี้นะคะนักเรียนเป็นการเขาบอกว่า draw the picture and color it and then complete the conversation นะคะ เอ่อตรงกรอบสี่เหลี่ยมที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะ ครูให้นักเรียน อุ้ย เดี๋ยว วาดรูปนะคะ วาดรูป วาดรูปตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็ วาดรูปอะไรนะคะ คือวาดรูปกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่นักเรียนออชอบทำนะคะ กลางแจ้งหรือเป็นกิจกรรมที่นักเรียนรู้จักก็ได้ ไม่เป็นไร ครูไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าไม่ให้ซ้ำกับที่นักเรียนเรียนไปเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่นี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะ มีเล่นเบสบอลถูกไหมคะ มีตกปลา มีเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วก็มีเล่นเทนนิสนะคะ กิจกรรมสี่อย่างนี้นะคะ คือไม่ให้ซ้ำอ่านักเรียนจะวาดรูปอ่าเช่น เล่นฟุตบอลได้ไหมเล่นฟุตบอล ถ้านักเรียนเล่นฟุตบอลนักเรียนต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นักเรียนก็ต้องมีลูกบอลหนึ่งอย่างละ แล้วอย่างที่สองคืออะไร อาจจะเป็นรองเท้าก็ได้นะคะ รองเท้าเขาเรียกอะไรที่นักเรียนสตั๊ดใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็ไปหาคำศัพท์อ่าฟุตบอล ลูกฟุตบอล แล้วก็ คำศัพท์รองเท้าสตั๊ดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นฟุตบอลกับโก หรือจะเป็น อะไรก็ได้ที่เขาใช้ในการเล่นฟุตบอล หรือเป็นกิจกรรมอะไรอ่ะ ตีแบดได้ไหมคะ ตีแบดนะก็ได้นะคะ หรือจะเป็นว่ายน้ำกิจกรรมกลางแจ้งก็ได้ก็ไม่ไม่ผิดนะคะ หรือถ้าจะเป็นกีฬาไทยๆก็เป็นอะไรกระโดดเชือกนะคะ กระโดดเชือกหรือว่าอาจจะเป็น เล่นนะกระโดดยางนะคะ ก็แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ อันนี้ให้นักเรียนคิดเองตามความคิดของนักเรียนนะคะ วาดรูปกิจกรรมนั้นใส่ช่องสี่เหลี่ยมระบายสีให้สวยงาม จากนั้นค่ะนักเรียนอ่าเห็นไหมคะอืมให้นักเรียนมาข้างล่างเลยจ้ะเลื่อนมาข้างล่างนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าครูก็ถามคำถามมาให้แล้วเช่นเดียวกัน What is she or he going to do นักเรียนจะวาดเป็นผู้หญิงก็ใช้ she นะคะนักเรียนวาดเป็นผู้ชายก็ใช้ he นักเรียนก็ตอบคำถามสองข้อนี้เลยค่ะนะคะว่า he is ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็ he ถ้าเป็นผู้หญิงก็ is ใช่ไหมเออเป็น she ใช่ไหมคะ ก็สมมติเป็นผู้หญิง she is going to play football ก็ได้นะคะ she has a football and a trainers นะคะ trainers คือรองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นความคิดของนักเรียนนะคะ โอเคจบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะในการถามและตอบเกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงตรงจุดไหนนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปที่ต้นคลิปนะคะ แล้วก็ดูคลิปใหม่ได้นะคะ นักเรียนสามารถย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาตราบเท่าที่นักเรียนพึงพอใจ แล้วก็ถ้าเรียนได้แล้วก็โอเคค่ะ ก็ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำงานย้อนหลังส่งครูด้วยนะคะ เพราะถ้านักเรียนไม่ส่งครูเนี่ยนักเรียนก็จะไม่มีคะแนนนะคะ แล้วก็อยากจะฝากทั้งสองคลิปนี้นะคะสำหรับบทเรียนอันเนี้ยไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย